สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกับช่อง Kru Job นะครับ วันนี้ครูจะมาสอนเกี่ยวกับ การเขียนโปรแกรมนะครับ หาค่าสูงสุดจากรายการที่กำหนดให้นะครับ โดย กำหนดค่าดังกล่าวให้อยู่ในตัวแปร max นะครับ อันดับแรกนะเราต้องกำหนดให้ max เนี่ยเท่ากับข้อมูลในรายการตัวแรกก่อนเลยครับ ไม่ว่ามันจะมีค่าอะไรนะครับ แล้วก็ กำหนดให้เป็นข้อมูลในรายการตัวแรกคือในที่นี้คือ จะเห็นเป็น 25 ใช่ไหมครับ จากนั้นเราก็มาทำเป็น วนลูปนะครับ วนลูปคือพิจารณาตั้งแต่ตัวที่ 2 เป็นต้นไปนะครับ อันนี้คือวนลูปนะครับ โดยในลูปเนี่ยจะต้องมีเงื่อนไขนะครับ ก็คือ if นะครับ ถ้า max น้อยกว่านะครับ เราก็ต้องไปหา ถ้าข้อมูล max เนี่ย ก็คือข้อมูลในตัวแรกเนี่ยนะครับ น้อยกว่านะครับ น้อยกว่า x x ก็คือตัวแปรตัวที่ 2 เป็นต้นไปนะครับ เขาแทนเป็น x หมดเลยนะครับ ก็น้อยกว่า x นะครับ ถ้า max น้อยกว่า x ปุ๊บ เราก็ต้องเปลี่ยน max ให้เป็น x นะครับ เพื่อ จะได้เป็นค่าที่สูงสุดนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่า max มากกว่านะครับ ก็จะไม่ทำอะไรนะครับ ก็ max ก็จะกลายเป็นตัวเดิมนะครับ ดังนั้นเราก็ กำหนดให้ max นะครับ เท่ากับ x เลยนะครับ เพราะว่า max มันน้อยกว่าแสดงว่า max ไม่ใช่ค่าสูงสุดแล้วนะครับ ดังนั้นก็วนทำเรื่อยๆในตัวที่ 3 ตัวที่ 4 ไปเรื่อยๆนะครับ เปรียบเทียบทีละตัวนะครับ ไปเรื่อยๆลองดู ลองรันนะครับ เห็นไหมครับ ค่าก็ ถ้ากรณีที่เป็นค่าน้อยกว่า x น้อยกว่า max max จะไม่เปลี่ยนนะครับ แต่ถ้า x มากกว่า max จะเปลี่ยนโดยการแทนเท่ากับ x นะครับ ก็โปรแกรมคืนค่า 99 ก็คือดูแล้วเป็นค่าที่สูงสุดนะครับ เรามาดูอีกทีนึงนะครับ ลองสุ่มค่าใหม่นะครับ จะสังเกตเห็นว่า เราดูแล้ว เป็นค่าที่ 89 นะครับ ค่าตัวสุดท้ายนะครับ คือค่าสูงสุด ลองรันโค้ดดู เป็นค่า 89 นะครับ แสดงว่าการเขียนโค้ดแบบนี้โอเคแล้วนะครับ ก็วันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ